สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆนิเคอิเช้าบ่าย VIP ก็ในรอบเช้าผมให้วิ่งสามรูดเก้านะครับผลที่ออกเก้าห้าสามกับ กับศูนย์สองนะครับพี่ๆอืมนะครับ สามเก้าก็ ผิดตัวเดียวเนาะสามตัวเนาะอันนี้สามเก้าศูนย์อันนี้เก้าห้าสามนะครับของเราไม่มีห้านะครับ มีแต่วิ่งสามรูดเก้านะครับเก้าก็มาอยู่ข้างหน้านะครับ ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าสามนะครับรอบนี้ หลักศูนย์ก็เน้นสามศูนย์ เก้าศูนย์ออกศูนย์สองนะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่งหนึ่งรูดห้านะครับผลที่ออกสี่หนึ่งศูนย์กับ สี่หนึ่งนะครับของเรานะครับใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนล่างนะครับพี่ เด้งบนล่างเข้าไปที่ หนึ่งศูนย์ตรงๆเน้นๆนะครับแล้วก็ หนึ่งสี่ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะถ้าใครรูดก็เข้าไปที่หนึ่งสี่หนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าตัวเจาะเรามาหนึ่งศูนย์นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมท่านใดที่มีโชคนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆวันอาทิตย์นะครับที่ยี่สิบสามนะครับผม รอบแรกนะครับผมผมให้ไปที่ วิ่งไปที่เลขสอง รูดไปที่เลขแปดนะครับ สองสาม สองห้า สองเก้านะครับ แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า เม็ดเดียวนะครับสองแปดห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในรอบเช้า VIP ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่าย ในรอบบ่ายนะ <coughs> ในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งไปที่เลข เก้านะครับสายรูดให้ไปที่เลข ห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้ หนึ่ง เก้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่นะครับเม็ดเดียวนะครับผม เก้าห้าศูนย์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับ ชื่นชอบยังไงนะครับค่อยนะครับ ติด <coughs> ติดตามนะครับผม วันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆก็ถ้ามีเสียงไอผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆฝนตกมาทีไรนะครับเนาะก็ร่างกายก็ไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้นะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยโชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของวันนี้เนาะ สำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ